เอ่อตึกที่พี่เบลทำไว้นะครับแต่เราทำให้แบบเงียบๆครับวันนี้ผมจะพามาทัวร์ตึกพี่เบลอิกึนะครับก็ใกล้จะเสร็จละผมก็มาคุมงานอยู่เอาพี่เบิร์ตตึกตึกตึกผมเป็นยังไงบ้างพี่ตึกผมเป็นยังไงบ้าง เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยตึกนี้ อ๋อนานอยู่ใช่ไหม เราไปเติมน้ำมันก่อนนะครับวันนี้เราไปคนเดียวนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าอะไรวะ น้องมันก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จผมอยากเอารถไปขี่เล่นด้วยจริงเราไม่ได้ไปทางนี้นะครับทางที่ผมจะไปจะเป็นไปทางหน้าร้านช่างโตยนะครับแล้วมันจะมีทะเลให้เรารอบนึงอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบให้เราขี่เวียนได้เดี๋ยวเราลองเปิดทางใหม่แล้วกันเอาสำหรับประสบการณ์ผมนะถือว่านี่เอาแค่ Exciter ไปขับเล่นแล้วกันนะครับขับเล่นชิวๆเลยไม่มีอะไรเยอะ ก็พยายามที่จะถ่ายคลิปเก็บไว้พี่เบลนะครับเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้แบบหนักจริงๆครับหนักสถานการณ์อะไรก็แย่หมดนะครับเติมน้ำมันวันละคันเลยครับเมื่อวานคันหนึ่งวันนี้คันนี้ต่อ <laughs> กูจะรู้อะเลยดับเครื่องครับเหมือนเดิมครับผ่านตรงนี้ทีไรผมต้องดับเครื่อง <laughs> โอ้จ่าครับผมดับเครื่องไหลเลยนะจ่าคิดดูดีนะครับเราให้เกียรติเขาเนาะเราไม่ไปกวนตีนเขาก็ไม่มาตอนเขาไม่มายุ่งกับเราหรอกครับถือว่าขับรถเล่นครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะเลย จริงๆใครที่ดูนะผมก็ดูขับรถเล่นอย่างเดียวเลยครับถ้าไม่ดูก็ถ้าไม่ดูก็ต้องดูแหละ <laughs> กำลังใจให้พี่เบลหน่อยนะครับผมไม่ต้องเป็นอะไรให้ผมหรอกผมถ่ายคลิปผมโดนด่าผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะผมสิ่งเดียวที่ผมคิดคือผมช่วยพี่เบลครับแค่นั้นแหละผมไม่ได้คิดหวังชื่อเสียงไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดต้องการอะไรกลับเลยครับผมแค่ช่วยครับอืมแค่นั้นเลยครับไม่ไม่ได้ต้องการอะไรครับครับ ไปได้สองขีดโอ้โหพอปะเนี่ย เดี๋ยวเติมลมแป๊บนึงนะครับ ลมอ่อนครับอ่อนอยู่นั่นแหละลมรถเครื่องผมไม่รู้ประมาณเท่าไหร่ผมเดาประมาณสักยี่สิบสามแล้วกันเพราะยางมันไม่ใช่ยางรถยนต์นะผมเติมพอที่แบบผมคิดว่ามันน่าจะได้แล้วมันมันมันระบุไว้ให้ด้วยหรือเปล่าวะที่ผมใส่ไปเท่าไหร่ไม่รู้อะก็แข็งขึ้นกว่าเดิมเยอะอะโอ้ล้อหลังสบายเอาแต่ล้อหน้าครับล้อหน้าอ่อนเป็นนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวผมจะขี่ไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าเดี๋ยวถึงหน้าร้านแถวร้านช่างโตยผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีเนาะเพราะมันไม่น่าจะมีอะไรคลิปนี้ครับเอ้ยน้ำมันเต็มเฉยเลยเว้ยดูดิ เต็มถังเลย <laughs> รั่ว
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้เราแบบใกล้จะถึงร้านช่างโตยแล้วล่ะนะครับผมก็เดี๋ยวผมว่าจะแวะเข้าไปดูช่างโตยที่ว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่นะครับเงียบหายไปเลย เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าช่างโตยทำอะไรอยู่ บ้านคนครับเราใช้ความเร็วเหมาะสมเดี๋ยวโดนด่าอีก ไอ้ที่โดนด่านี่คือไม่ใช่แล้วนะครับคนดูเนี่ยละด่าผม <laughs> เมื่อกี้น้ำมันสี่ขีดนะครับผมนะเหมือนที่ผมบอกประมาณสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ตอนนี้มันเหลือประมาณ ถ้าคิดง่ายๆประมาณสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ดูดิ เพราะว่าสมมติว่าสี่สิบเก้าไปห้าสิบเนี่ยมันอยู่ครึ่งๆละเห็นนะสี่สิบเก้าจุดห้ามันจะแบบมันจะไปห้ามันจะไปห้าสิบอ่ะแต่มันไม่อ่ะเออมันมันกินไปนิดนึงอ่ะสี่ขีดตอนนี้เหลือสามขีดละ ไม่รู้ว่าสามขีดจะขี่ได้ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับห้าสิบบาท เอออยู่ปะอ๋อนั่งอยู่ปะทำอะไรอยู่วะเลย <laughs> นั่งนั่งซึมเลยนะเดี๋ยวนี้นะ สวัสดีครับลูกพี่ไม่ขับรถเล่นเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรเต็มมือเลยแบบเงียบๆ
ต้องไปโควิด
<laughs> ครับเนี่ยผมเพิ่งได้ออกนี่นะ
นั่นนะเขามาหิ้วไปทุกวันเลย
ดีนนท์ไม่กลับบ้านเลย <laughs> เยอะจริงซอยนั้นอ่ะครับแต่เห็นข้อด่านออกแล้วนี่ผมเห็นเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ นี่ครับก็ช่างตัวเงียบเงียบเอาเจ๊เดี๋ยวครับเจ๊น้องไปไหนอ่ะอ๋อผมว่าจะลองไปทางหน้าหาดนั้นมันไปไหนได้บ้างที่ว่าไปทางนู้น
ก็ไปเห็นไหมพอไปปุ๊บมันตลาดไปสี่แยกตรงเข้าไปเลยตรงเข้าไปปุ๊บไปชนกำแพงถ้าตรงปุ๊บจะเข้าโรงเรียนแล้วก็มันจะมีแยกไปขวา
ไปขวา
ไปขวาเรื่อยๆเลยไปออกหาดสวยเหมือนกัน
ครับว่าผมไปขี่รถเล่นนะไม่ใช่อะไร <laughs> ไปแล้วครับผมลองไปดู ช่างโตยก็ช่วงนี้ยุ่งๆเลยจริงๆเงียบๆโควิดอะไรด้วยนะครับเพราะว่าโควิดขนอมตอนนี้เดือดจริง เดือดมากผมเพิ่งได้ออกไปข้างนอกเนี่ย เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยกับเมื่อวานที่ว่าเอาเว็บร้อยไปขับให้ดูนะครับผม กับที่ผมเอาเวฟร้อยขับไปอ่ะนั่นครับมาวันนั้นแหละผมก็ไม่รู้วันไหนเหมือนกัน ทางนี้ไม่รู้ไปไหนนะน่าสนุกอ่ะดูปะการังมาซาน ปกติเมื่อก่อนวัยรุ่นจะขี่รถบ่อยมากนะครับแถวนี้ขี่รถแบบใช้ขี่ถนนกันบ่อยโควิดช่วงรอบแรกนะครับเพราะว่าคิดว่ามันเริ่มซาซาไปอ่ะแต่พอกลับมานี่จบเลย อ่าอันไหนวะ ขวามือตรงนั้นแน่ นี่พี่เบิร์ดอยู่นี่ อ๋อ นี่มันมีโรงเรียนด้วยในนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ในนี้มีโรงเรียน โรงเรียนบ้านแขวงเผาอะไรสักอย่างเย้แค่อยู่มาตั้งนานขี่รถไม่เคยเห็นเลยว่ามีโรงเรียนนะครับ แต่โรงเรียนทางเข้าดูแบบเล็กมาก โอ้โห แต่มีป้ายเล็กๆตรงนี้มันน่าจริงไม่น่าจะมีป้ายตรงนี้ประมาณแถวนี้นะถ่ายคลิปขี่รถเล่นเนี่ย คนเดียว เอาเลยครับพี่แย่ เอฟ ซี ครับพี่ เอฟ ซี ครับ <laughs> เอฟ ซี ครับพี่แย เอฟ ซี ครับเดี๋ยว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 ใครอยากดูวันว่างๆนะเดี๋ยวผมพาพี่แยไปอยู่กับพี่เบิร์ดฮาจริงครับผมพาไป <laughs> เอ่อตึกที่พี่เบลทำไว้นะครับแต่เราทำให้แบบเงียบๆครับวันนี้ผมจะพามาทัวร์ตึกพี่เบลวิกฤนะครับก็ใกล้จะเสร็จละผมก็มาคุมงานอยู่ นะครับ โห อ๋อนี่พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด เอาพี่เบิร์ดตึกตึกตึกผมเป็นยังไงบ้างพี่ ตึกผมเป็นยังไงบ้าง เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยตึกนี้
น่าจะหกเจ็ดปีอยู่
อ๋อนานอยู่ใช่ไหม
หกเจ็ดปีอยู่
อ๋ออีกนานครับ
อีกนาน แบงค์หน้าเป็นของพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่อ่ะผมไม่ยืมให้ยืม <laughs> โอ้ทำตึกอยู่ติดฝ้าปะเนี่ยไหนพี่แย่ไปไหนล่ะไหนสัมสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิ
ครับ
สัมภาษณ์ทำการสัมภาษณ์นะครับผมผู้จัดการเจ้าของตึกนะครับที่มารับเหมานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แย่สวัสดีครับ เอฟ ซีครับผม เอฟ ซี ดูทุกคลิปครับพี่ เออ เออ อันอันนี้อันนี้ผู้จัดการนะครับคนรับเหมาใช่ไหมพี่คนรับเหมาใช่ไหมพี่เป็นหัวหน้าใช่ไหมหัวหน้ารับเหมา อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนไว้เปลี่ยนไว้เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวชวนพี่แยไปถ่ายคลิปนะพี่ได้โอเค ได้ได้ครับพี่ จัดไปลูกพี่เปลี่ยนไว้เปลี่ยนไว้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันต่อนะครับผม คลิปนี้มีอะไรเยอะพามาดูตึกพี่เบลกือแล้วกันเออ ผมปั่นถ้าผมปั่นจริงๆผมผมไม่เฉลยให้คนจะรู้จะรู้ไหมจะด่าจะเชื่อไหม ตึกตึกพี่เบล ไม่ไม่ไม่นะครับผมก็คลิปนี้มีอะไรเยอะ พามาเที่ยวแล้วกันผมไปเจอคลิปหน้าดีกว่าครับน้ำผมว่าคลิปน่าจะยาวไปแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากครับลาไปก่อน โอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับยินดีต้อนรับฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจพี่เบลเกิดด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ